สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ สู่ช่อง Tarot by Mayshi นะคะ ยินดีต้อนรับสู่คลิปความรักของชาวธาตุดินนะคะ ครึ่งเดือนแรกนะคะ เดือนสิงหาคมนะ ชาวธาตุดินได้แก่ราศีอะไรบ้างนะคะ ได้แก่ราศีมังกรค่ะ พฤษภ แล้วก็กันย์ ช่องนี้จะเป็นการดูแบบโหราศาสตร์ตะวันตกเนาะ เพราะฉะนั้นการนับวันที่ก็จะไม่ตรงกับโหราศาสตร์ไทยนะคะ แต่ถ้าตัวคุณเองมีความรู้สึกว่าคุณเป็นชาวธาตุดินค่ะ ที่อยู่ในโหราศาสตร์ไทย มาดูช่องนี้แล้วใช่เช่นกันยินดีต้อนรับนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูพลังงานของ ท่านที่จะได้คำทำนายในคลิปนี้กันไปก่อนในครึ่งเดือนแรกนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรนะคะ ชาวธาตุดิน ขอให้ชาวธาตุดินค่ะ พลังงานหลักของชาวธาตุดิน นะคะ ครึ่งเดือนแรกของคุณเป็นอย่างไร ขอไพ่หน่อยนะคะ สี่ไม้ สี่ไม้เป็นพลังงานของการประสบความสำเร็จ นะคะ สี่ไม้เนี่ยเรียกว่าสำเร็จแบบไม่มีเงื่อนไขเลยนะ รอบด้าน ดีนะคะ การงานการเงินมั่นคง คุณมีทางรอด คุณมีทางช่วย คุณมีคำว่าครอบครัว คุณมีคนข้างหลังเข้ามาเกี่ยวข้อง ถ้าพูดถึงในเรื่องของความรักความสัมพันธ์รากฐานมันก็มั่นคงนะคะ มันจะดีมากถ้ามันเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ได้มีคนใดคนหนึ่งมีครอบครัวไปแล้วแค่นั้นเลย ถ้ามันเป็นพลังงานแค่ของคุณและเขานั่นถือว่าเป็นไพ่ที่ดี ไหนไปดูซิว่าตอนนี้ชาวธาตุดินคนที่จะได้คำทำนายจากคลิปนี้คุณเจออะไรอยู่ นะคะ พลังงานของคุณนะ ห้าไม้ The Sun นะคะ King ดาบ แล้วก็ไพ่ไนท์เหรียญ หน้าไพ่สถานการณ์ในช่วงนี้ที่คุณเจออยู่นะคะ มีการประสานงาน มีการพูดการคุย อะไรหลายๆอย่างค่ะ คุณต้อง เรียกว่าคุณรักษากฎ มีคนพยายามจะขอเหตุ ขออลุ่มอล่วย เกี่ยวกับเรื่องการงาน แต่คุณจะต้องรักษากฎ คุณต้องทำมันอย่างถูกต้องนะคะ ทำมันแบบเต็มที่นะคะ คุณยอมทะเลาะ คุณยอมมีปัญหามากกว่าอลุ่มอล่วยอะ แล้วมันจะไม่มีปัญหาตามหลัง ซึ่งมันเป็นพื้นที่เป็นความรับผิดชอบของคุณน่ะ เท่าที่เห็นเป็นแบบนี้นะคะ เป็นคนที่เรียกว่ารักษากฎ รักษาระเบียบ รักษาความถูกต้องนะคะ ชอบทำอะไรที่เรียกว่า เปิดเผยชัดเจน ตรวจสอบได้ง่าย ไม่ซุกไม่ซ่อน นะคะ เป็นพลังงานของคนยอมหักไม่ยอมงอนะ ไหนไปดูซิรูปแบบความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเป็นยังไงนะคะ ชาวธาตุดิน 8 ดาบ 1 เหรียญ ไนท์ ไม้ Magician จากที่เห็นนะคะ พลังงานของคุณกับเขาเนี่ย มันเป็นความสัมพันธ์ที่มันเหมือนมีข้อจำกัดที่มันไม่สามารถคบกันได้โดยปกติ นะคะ 8 ไม้ 1 เหรียญไนท์ถือไม้นะคะ บางท่านอยู่ในโหมดความสัมพันธ์ที่ต้องเอาเรื่องงานเข้ามาเกี่ยวข้อง นะคะ บางท่านทำงานด้วยกัน เพราะฉะนั้นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ก็อาจจะต้องหลบซ่อนไว้นะคะ เพราะว่าอาจจะมีผลเกี่ยวกับที่ทำงานอาจจะมีความรู้สึกว่ายังไม่อยากให้คบหากันหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ แต่ในเรื่องของความสัมพันธ์นี้มันเหมือนแบบถ้าจะได้พูดถ้าจะได้คุยกันน่ะ มันจะต้องเอาเรื่องงานเข้ามาเป็นข้ออ้างเรื่องงานเข้ามาเกี่ยวข้อง มีอะไรหลายๆอย่างที่ทำให้ระหว่างคุณกับเขามันไม่เป็นไปได้อย่างใจ นะคะ มีเรื่องราวอย่างอื่นที่จำเป็นจะต้องบริหารจัดการก่อน ส่วนที่เหลือค่อยว่ากันอีกทีอะไรเงี้ยนะคะ ถ้าใครตกอยู่ในสถานการณ์ประมาณนี้นะคะ มีข้อจำกัดประมาณนี้คลิปนี้อาจจะเหมาะสมกับตัวคุณนะ ไปดูกันว่าคุณรู้สึกยังไงกับเขาค่ะ ขอไพ่ ให้กับ ตัวคุณนะคะ ชาวธาตุดินคุณรู้สึกยังไงกับเขา สอง ดาบ The Magician The World Strength Hierophant สองไม้ นะคะ ค่อยๆไปนะทุกคน คุณและเขาเนี่ยมันไม่ได้ พี่ไม่ได้มีความรู้สึกว่าคุณและเขามันห่างกันแบบ ห่างกันด้วยสถานการณ์บ้านเมือง สถานการณ์โรคระบาดอย่างเดียว มันห่างกันในความรู้สึกความสัมพันธ์ด้วยอะ ไหนไปดูซิแล้วเขารู้สึกยังไงกับคุณชาวธาตุดิน เขารู้สึกยังไงกับคุณ ชาวธาตุดินเขารู้สึกยังไงกับคุณคะ ควีนถือ เหรียญ Justice 1 ดาบ ไนท์ถือเหรียญ Sun Judgment โอเค ไพ่แถวบนนะคะ เป็นความคิดความรู้สึกของคุณ แล้วก็ไพ่แถวล่างเป็นความคิดความรู้สึกของเขาต่อคุณเนาะ นี่เป็นการอ่านดวงความรักแบบทั่วไปนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างค่ะ ไม่ตรงเลยสลับกันได้นะคะ หน้าไพ่พี่อาจจะไม่ได้ apply สำหรับทุกๆคน เพราะว่ายังไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนะจ๊ะ จากหน้าไพ่ที่ขึ้นเนี่ยนะ ใช่อย่างที่พี่บอก ตัวคุณเองมีความรู้สึกว่ามันไม่ใช่แค่ตัวคุณและเขาอยู่ห่างกันนะคะ แต่มันสัมผัสได้ว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันมีระยะทางจริงๆ คุณและเขามีเรื่องราวให้ต้องไปดำเนินการไปจัดการนะคะ มีความคิดถึงอยู่ตรงนั้นจริงๆ มีความห่วงใยอยู่ แต่บนความห่วงใยนั้นน่ะ มันมีความรู้สึกว่ามันก็ มีพื้นที่มีขอบเขตอะที่มันไม่กล้าล้ำเส้น ไม่กล้าก้าวข้ามเข้าไป เพราะไม่รู้ว่า บางครั้งอะ ในจุดที่เราเคยแคร์ จุดที่เราเคยอยู่ตรงนั้นน่ะ มันเป็นอะไรที่ณวันนี้เขายังต้องการอยู่หรือเปล่า เพราะว่าจากหน้าไพ่ดูแล้วตัวเขาเองก็ค่อนข้างเป็นคนที่เข้มแข็ง แล้วก็วุ่นอยู่กับชีวิตตัวเองพอสมควร ตัวคุณเองก็เช่นกัน นะคะ ตัวคุณเองก็เช่นกัน หน้าไพ่เขาเป็นยังไง นะ เขามีความรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ถ้าจะ ฝากฝังในเรื่องของงาน ฝากฝังในเรื่องของการดูแลเอาใจใส่ คุณสามารถทำได้ดีทั้งในบ้านทั้งนอกบ้าน คุณเป็นคนมีความสามารถแบบนั้น ชัดเจนละเอียดรอบคอบ นะคะ เป็นคนที่บางครั้งทำอะไรไม่ได้ จะเรียกว่าไง ไม่ใช่คนทำอะไรเร็วๆ แต่เป็นคนที่ทำอะไรแล้วตัดสินใจไปแล้ว เชื่อใจได้เถอะ วางใจได้เถอะ มันไม่ต้องกลับมาแบบ แก้ใหม่อะ คุณเป็นคนทำอะไรตัดสินใจช้าจริง ค่อยเป็นค่อยไปจริง แต่ว่ามันคือ เป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องเลย นะคะ เป็นทางการเลยแน่นอนเลย เชื่อถือได้เลย มั่นใจได้เลย ฟีลแบบนั้น เพราะฉะนั้นแล้วในเวลานี้ตัวเขาเองค่ะ ก็รอคอยการตัดสินใจของคุณ รอคอยการ พูดการคุย ความสัมพันธ์นี้มีเรื่องราวของการตัดสินใจเข้ามาเกี่ยวข้อง อาจจะเป็นการตัดสินใจในการที่จะพูดความในใจ การตัดสินใจที่จะขยับความสัมพันธ์ หรือการตัดสินใจในเรื่องราวที่ หันมาช่วยกันแก้ไขปัญหาหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ แต่มันยังอยู่ในโหมดของ เมื่อถึงเวลามันต้องตัดสินใจอะ แม้ว่ามันจะพร้อมหรือไม่พร้อม ทั้งฝั่งคุณและฝั่งเขาเท่าที่พี่เห็นนะ อ่ะ ไปดูซิ เขาต้องการให้ความสัมพันธ์นี้เป็นไปในทิศทางไหน ไนท์ถือถ้วย หนึ่งเหรียญ เด็กถือดาบ ไพ่หกถ้วย หน้าไพ่อย่างที่บอกมันเป็นความสัมพันธ์ของคนที่มันมี condition แน่นอนว่ายังอยากมีอยู่ในชีวิตนะคะ แต่อาจจะไม่เหมือนเดิม อาจจะไม่ใช่ position เดิมสถานะเดิม คราวนี้เสร็จก็ต้องไปดูกันว่าสถานะที่มันเหมาะสมกับความสัมพันธ์ในเวลานี้มันเป็นแบบไหน แต่ที่แน่ๆเนี่ยไนท์ถือถ้วยเด็กกับไพ่หนึ่งเหรียญเนี่ยมันขึ้นมาบอกว่ามันเป็นสถานะที่จับต้องได้แล้วก็มั่นคงแน่ๆ เพราะฉะนั้นมันน่าจะเป็นจุด มันน่าจะเป็นสถานะที่ดีบางท่านเนี่ยอยู่ในหมวดสถานะของ ความสัมพันธ์ที่รู้สึกดีต่อกัน แล้วก็พร้อมที่จะสร้างความมั่นคงไปด้วยกัน แต่ตอนนี้เนี่ยมองว่าเป็นมิตรก็น่าจะแฮปปี้ เขาคุยกับคนอื่นในแบบเดียวกับคุณไหม เด็กถือถ้วย ไพ่ติดอะ <laughs> Lovers สามเหรียญ และไพ่10เหรียญ หน้าไพ่ตัวเขาเองอาจจะเป็นคนที่มีคนของเขาอยู่แล้ว ถ้าใครรู้ก็คือเป็นแบบนั้น คำว่าคนของเขาอยู่แล้วเนี่ยคือสนิทสนมกันแบบเข้านอกออกในในบ้านได้เลยนะ ฟีลแบบนั้น แต่ถ้ามันไม่ได้ลึกซึ้งถึงขั้นนั้นน่ะ มันคือการที่มีคนในที่ทำงานเหมือนคุณนั่นแหละ คนในที่ทำงานเหมือนคุณนั่นแหละ จ้องจะงับ <laughs> จ้องจะงับ จ้องจะแฮปเขานะคะ แล้วก็คาดหวังการเป็นครอบครัวออกตัวแรงเต็มที่กองเชียร์พรึบพรับ นะ พอกัน พี่เชื่อว่าถ้ามันเป็นเคสหลังคุณน่าจะรู้ว่าเป็นใครเพราะออกตัวแรง ไหนดูซิมีเกณฑ์ได้คอมมิตเมนต์หรือปรับความเข้าใจกันไหมระหว่างคุณกับเขา ควีนไม้ Temperance Wheel ค่ะ และไพ่แฮงแมนนะคะ หน้าไพ่เนี่ยสถานการณ์เกณฑ์การได้ปรับความเข้าใจมี แต่ว่ามันไม่ได้เกิดได้จากอย่างใจที่คุณอยากจะให้มันเป็นไปได้อะ แต่ว่ามันจะค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆ หลังจากการที่คุณปลดแอกในเรื่องสถานการณ์การงานหรืออะไรได้แล้ว คุณก็จะมีเวลามานั่งแก้ไขเรื่องราวที่มันเป็นประเด็นในความสัมพันธ์นี้นะ เพราะฉะนั้นเกณฑ์ในการปรับความเข้าใจในการปลดแอกจากสถานะความสัมพันธ์ เปลี่ยนแปลงไปสู่สถานะที่มันมั่นคงกว่านี้ มันก็มีอ่ะ ดูสิ นะคะ ไหนดูซิ ว่า แนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาค่ะ The Moon Queen ถือถ้วย เต็มอิ่มไปด้วยความรู้สึก เด็กถือเหรียญนะ แล้วก็แปะไม้ มีการพูดจา มีการสื่อสารกัน แต่เหมือนแบบ รู้กันอยู่สองคนน่ะ เป็นความสัมพันธ์ที่แสดงออกแล้วรู้กันอยู่สองคน ถ้าใครพูดใครทำอะไรก็จะเป็นในลักษณะของ ความสัมพันธ์ที่มันเรียกว่ายังไงอะความสัมพันธ์ที่มันเป็น ลักษณะที่เหมือนแบบ ต่อหน้าคนอื่นก็แสดงออกอีกอย่างหนึ่งแต่ ลับหลังคนอื่นก็แสดงออกแบบ โอเคมากๆดีมากๆเป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนแบบถ้ามันจะก้าวหน้าได้ต้องไม่บอกใครอะฟีลนั้นน่ะนะ ขอให้มันเป็นความสัมพันธ์ที่มันไม่จะเรียกว่าไงอะมันไม่ได้แบบว่า in relationship อยู่กับใครเถอะหรือเป็น third party เถอะเพราะถ้าไม่อย่างนั้นมันก็ไม่ work นะคะมันก็ไม่ work เขาอยากบอกอะไรกับคุณคะ Knight ถือไม้ หนึ่งไม้ สาม ถ้วย เก้าไม้ มันเหมือนเป็นลักษณะการที่จะกระเถิบความสัมพันธ์เนี่ยมันไม่ง่าย นะคะ พี่ว่าจริงๆทั้งตัวคุณและตัวเขาค่อนข้างกลัวการเปลี่ยนแปลงนะคะ แล้วก็มันเป็นช่วงที่เหมือนมีอะไรประเดประดังเข้ามาในความสัมพันธ์เยอะๆ เขาเลยมีความรู้สึกเหมือนแบบถ้ามันเหนื่อยถ้ามันหนักเราก็จับมือเดินกันไปแบบคนที่เป็นเพื่อนกัน แต่ถ้าในความสัมพันธ์นี้มีเรื่องราวข้องเกี่ยวกับ third party จริงให้รู้ไว้ว่า ถ้าตัวคุณหรือใครคนใดคนหนึ่งต้องการเดินออกไปจากความสัมพันธ์เพื่อที่จะไปเจอคนของตัวเองอีกฝ่ายหนึ่งก็ยินดีนะ ประมาณนั้นน่ะนะคะ ไหนดูซิว่าไพ่แนะนำอะไร ไพ่อยากแนะนำอะไรให้กับชาวธาตุดินในคลิปนี้จ๊ะ ความสัมพันธ์นี้มันมีคำว่าซื่อสัตย์ยากอะมันจะต้องเช็คว่าที่ไหนเราเข้าได้เราเข้าไม่ได้ เราอยู่ได้เราอยู่ไม่ได้ เรียกว่าต้องอยู่ในมุมในพื้นที่ของตัวเอง นะคะแล้วจะทำให้ความสัมพันธ์นี้มันไม่สร้างความเสียใจอีกต่อไป เหมือนคุณและเขาจะหาจุดที่ จุดร่วมจุดต่างกันเจอแล้วรู้ว่าจุดต่างมากๆจะไม่ไปแตะแล้วก็จะอยู่ให้เย็นในจุดที่มันร่วมกันได้ จากหน้าไพ่มันเป็นลักษณะแบบนั้น นะคะ ประมาณนี้ค่ะจบไปแล้วกับความรักของชาวธาตุดินครึ่งเดือนแรกนะคะ สิงหาคมเนาะขอบคุณทุกท่านมากๆเลยค่ะสำหรับการเข้ามารับชมนะ ขอบคุณสำหรับการกดติดตามด้วยนะคะ Subscribe Like Comment อย่าลืมกดกระดิ่งพี่ลงคลิปได้ดูก่อนใครนะคะ มุมบนขวามือจ้ะรายละเอียดการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์มาได้ค่ะเดี๋ยวดูให้ วันนี้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ